โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นหมายช่องเล็กๆตาม ข้างทางนะครับแล้วก็มันเป็นป่าปือนะฮะเดี๋ยวจะลองตีปลาช่อนดูนะครับตรงนี้ กับกบยางโคราชา S2 นะฮะ จังหวะเผลอนะครับหันไปไม่คิดว่าจะกัดไวนะฮะไม้แรกมีตัวคว้า ไม่ทันได้มองนะครับวัดไม่ทันเลย ไม่คิดว่าจะกัดไวนะฮะไม้แรก ไม่ทันได้ระวังเมื่อกี้นี้ โดนเลยครับโดนเลยครับสวย โอ้ตรงนี้ปลากัดดีนะ โอ้อ้วนนะ โอเคครับ ก็มันเป็นไม้หลอดๆนะครับเป็นคลองหลอดเล็กๆตามข้างดงปือนะครับเลาะข้างถนนมาเรื่อยๆนะใสสวยนะ อ้วนๆเลย ต้องบอกว่าเมื่อกี้จังหวะ ไม้แรกเนี่ยตีไปแล้วไม่ทันได้ระวังนะฮะไม่คิดว่าจะกัดไว มันกัดก่อนแล้วผมวัดไม่ทันนะฮะแล้วก็ครับตีเติมมาเรื่อยๆโดนครับไซส์สวยๆนะฮะ กับกบยางโคราชา S2 นะครับตรงนี้นี่ฮะ ก็ได้มาละหนึ่งตัว แต่คิดว่าน่าจะยังมีตัวอีกนะครับเพราะว่ามันมีตัวไล่กัดเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวปลดตัวนี้เก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะตีซ้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาสักครู่ ครับ ก็คิดว่าน่าจะยังมีตัวอยู่นะฮะเดี๋ยวจะลองตีซ้ำดูนะครับตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวลองตีซ้ำดูนะฮะ โอ้ยกินตะลิง โอเคครับก็ ตัวที่ว่ามีจังหวะกัดตามกัดมาก็หายไปแล้วเพราะเมื่อกี้ได้มาตัวนะครับ ก็เงียบไปแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทำการย้ายหมายตีเลาะ ไปเรื่อยๆนะครับถนนเส้นนี้มันก็จะเป็นหมายประมาณแนวประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเลาะตีกันยาวๆเลยนะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้มา1ตัวนะกับช้อนไซส์สวยๆนะครับ ด้วยกบยางโคราชา S2 ครับผมโอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสุดยอดมากครับ